안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคลิปวิดีโอใหม่ล่าสุดเลยคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ใจที่ทาง BABYMONSTER เนี่ยเขาปล่อยลงมาทั้งใน TikTok แล้วก็ ไอ จี เลยนะครับ เป็นการออกไปเล่นเกมกันอีกแล้วของสองสาวคู่ซี้ชิยอนนะครับหรือว่า Chiquita Ahyeon นั่นเองสองซี้ roommate นะครับไปเที่ยวไปเล่นกัน แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่กำลังเล่นเกมพลังกำปั้นมหาศาลนั่นเองนะครับโชว์ความสามารถทักษะความแข็งแรงของการออกหมัดต่อยมวยชกเข้าไปตรงลูกนะครับที่แบบว่าจะเป็นหน้าใครไม่รู้แหละ แต่ว่าอายอน Chiquita เนี่ยมาโชว์ให้ได้เห็นแล้วว่าแอนตี้ปากแจ๋วทั้งหลายอย่ามาหือ อย่ามายุ่งอะไรกับพวกเราเด็ดขาดเพราะนี่ไม่ใช่มือตบ แต่ว่าเป็นมือต่อยของวงนั่นเองนะครับ Chiquita กับอายอนโชว์ให้ดูแล้วว่า skill การเล่นเกมนี้สกอร์เนี่ยสูงขนาดไหน Ahyeon เนี่ยได้ไป หกพัน กว่าเลยนะครับสำหรับพลังความแรงของหมัด แต่ว่าคนที่แรงไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ Chiquita นั่นเอง แปดพัน กว่าๆเกือบ เก้าพัน นะครับ อีกนิดเดียวเนี่ยน่าจะทำลายสถิติได้แล้ว นี่ยังเด็กอยู่นะครับ ถ้าหากว่าอัปเดตอีกสักปีหนึ่งเนี่ยกลับมาเล่นที่เดิม เชื่อเลยว่าสกอร์นะจะต้องเยอะขึ้นและก็อาจจะทำลายสถิติเดิมที่สามารถทำไว้ได้ที่ เก้าพัน กว่าๆได้แน่นอนนะครับกว่าที่จะปล่อยหมัดออกไปได้เนี่ยเขาก็ลีลาเยอะกันนะครับ โดยเฉพาะ Ahyeon เนี่ยยิ่งกว่านักมวยไทยซะอีก เอ้ยมีการหลอกหมัดหลอกเป้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ Chiquita ที่รับหน้าที่ในการถ่ายคลิปอยู่ก็หัวเราะอยู่อย่างเดียวเลย แต่ว่าพอถึงตาตัวเองปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ตึกเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยพลังหมัดมหาศาลของ Chiquita เก่งรอบด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต้นร้องแรปเอยหรือว่าจะให้อาหารหมาก็เก่งนะครับ รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยชกมวยก็เก่งอีก นอกจาก Chiquita กับ Ahyeon เขาจะมาโชว์พลังหมัดกำปั้นมหาศาลของทั้งคู่แล้วนะครับ ก็ยังมีคลิปเต้นของทั้งสองคนเนี่ยในห้องซ้อมกันด้วย เป็นการเต้น TikTok นะครับ บอกเลยว่าลายเต้นของสองคนนี้ไม่ธรรมดาเลยทุกคน จากคลิปก่อนหน้านั้นที่เราได้เห็นกันไปแล้ว ครั้งนี้กลับมาอีกรอบนะครับ กับการเต้นคู่กันของ Chiquita Ahyeon นั่นเอง กับเพลงเท่ๆที่โชว์ความแบบว่า hip hip ของทั้งสองคนได้ดีนะครับลายเต้นชัดเจน ทั้งแข็งแรงแล้วก็ทั้งพริ้วไหวที่สำคัญนั้นเนี่ยเข้าขากันดีมากๆ เคมีตอนเต้นด้วยกันคือลงตัวสุด มีการแบบว่าเล่นหูเล่นตาเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็เล่นกับคนดูด้วย ยิ่งตอน wave เนี่ยบอกเลยว่าสะเทือนใจสุดๆนะครับ เพราะว่ามันทำให้แฟนคลับเหล่ามัมหมีเนี่ยใจสั่นกันได้เลย มันตะเตือนใจจริงๆนะครับอยู่ด้วยกันทีไรสองคนนี้สร้างแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กัน แล้วก็ให้คนรอบข้างรวมไปถึงให้เหล่าแฟนคลับมัมหมีได้เห็นกันด้วย ทั้งพาไปเล่นแล้วก็ทั้งพาไปเต้นเลยนะครับ ในคลิปคลิปเดียวใน ไอ จี เดี๋ยวเราจะได้เห็นถึงความสดใสร่าเริง แล้วก็ความเป็นเด็กน้อย แล้วก็ยังมี part ของการเป็นไอดอลให้ได้เห็นกันด้วย นี่ขนาดเต้นเพลงคนอื่นยังปังขนาดนี้ รอดูท่าเต้นเพลงเดบิวต์ของวง BABYMONSTER กันไม่ไหวแล้วนะครับ ว่าเด็กๆทั้ง เจ็ด คนนั้นไม่ใช่แค่เพียงแค่ชิกิต้ากับอายอน จะ present ออกมาได้ดีแค่ไหน มารอดูแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์ของ BABYMONSTER กันได้เลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้มาคอมเมนต์กันนะครับทุกคนว่าเห็นพลังหมัดกำปั้นของทั้งคู่แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะเหล่าแอนตี้เนี่ยจะแวะเข้ามาฟังแล้วก็มาดูมาบอกก็ได้นะครับว่ากลัวหรือเปล่ากับพลังหมัดของชิกิต้าแล้วก็อายอนที่แรงเร็ว และก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ใครชอบลายเต้นของชิกิต้ากับอายอนกันมากขนาดไหนชอบลายเต้นของใครกัน มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปลาจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง